รักเขา
สวยมากค่ะ
ต้องมาหาเขานะครับนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ติดเขานั่นเอง อยากให้ชมตรงนี้น้องเอมมี่น้องเอมมี่อันนี้คือ
ว้าว
ว้าวไหม
ว้าว เมื่อเช้าไม่ได้ขึ้นมา
ว้าว นั่นแหละเพราะว่าขี้เกียจนั่นเองนะน้องเอมมี่ก็เลยไม่ได้ขึ้นมาก็เลยไม่ได้เห็นนี่คือผลงานดกมาก
ดกมาก
แต่กลัวอย่างเดียวน้องเอมมี่ว่าเขาจะร่วงไหมปี
อืม
ที่แล้วนะต้นสูงนั้น ก็ออกอย่างนี้แหละเป็นพวงอย่างนี้ซึ่งตามหลักความจริงนะเป็นไปไม่ได้ที่จะติดทุกต้นที่
ค่ะ ทุกลูก
ทุกลูก
ค่ะ
เพราะมันลูกใหญ่มากเอาเป็นว่า3ลูกกิโลหรือว่า4ลูกกิโลดังนั้นถ้าอย่างเงี้ยมันจะไหวไหมไม่ไหว
อืม
ก็คาดแค่ว่า
คาดคะเนว่าจะติดกี่ลูกคะอาจารย์
สัก2ลูกก็พอละนะพวงหนึ่งขอ
ต่อช่อเหรอคะ
ต่อช่อสัก2ลูกก็
อืม
โอเคแล้วนะเราก็จะได้หลายลูกนะ
ค่ะ
เพราะมันจะรับน้ำหนักได้ไหมไม่ได้ดกขนาดนี้เอามาดูใกล้ๆน้องเอมี่นะอันนี้จะเห็นว่า
ไม่น่าได้
ประมาณสัก3สัปดาห์ที่เริ่มที่จะออกมาอย่างนี้นะ
ค่ะ
พันธุ์นี้อร่อยมาก นะ ปีเตอร์สัน
ชื่ออะไรนะคะ ปีเตอร์สัน
นะปีเตอร์สันเหมือนกันแล้วก็เคยได้ยินปีเตอร์แฮทใช่ไหมอันนี้ปีเตอร์สันอร่อย
อ๋อ ลักษณะใบเขาจะไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนกันใบเห็นใบเล็กๆไหม
อันนี้จะเล็กๆเรียวๆหน่อย
เอีย
ค่ะ
ไม่ได้เดียวเท่าไหร่นะใบจะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะก็ต่างจากบางอันที่ใบเรียวยาวหรือว่าใบใหญ่ๆอย่างเช่นบูเจ็ตเนี่ย
จะใหญ่ๆค่ะ
ก็ จะใบใหญ่มาก
ค่ะ
นะอันนี้เนี่ยจะใช้เวลาไม่นานสักเท่าไหร่ตั้งแต่ออกลูกเห็นไหมครับก็ออกก่อน หลังจากนั้นเขาก็จะ แก่แล้วก็เก็บเกี่ยวได้ก่อนด้วยนะ
อืม
บางทีเนี่ยประมาณสักอย่างเช่นจากนับจากตรงนี้ไป ต้นสิงหาเราก็จะได้กินเขาละ
ค่ะ
ในขณะที่บูธเจ็ด เริ่มออกตรงนี้ที่เห็นช่อนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาถึง10เดือนหรือ 11 12เดือนด้วยซ้ำบางทีนะ
อือหือ มันถึงได้มีราคา
มันถึงได้มีราคาแต่เราก็จะบอกเลยนะว่าถ้าหากว่ามันใช้เวลาในการเติบโตนานเนี่ยรสชาติมันก็จะดี
ค่อนข้างมีราคาเนาะ มันใช้เวลานาน อืม
บูธเจ็ดจะรสชาติดีแต่อันเนี้ยก็รสชาติดีเหมือนกัน
ค่ะ
นะบูธเจ็ดจะเป็นกลมลูกกลมเดี๋ยวเราค่อยดูกันตอนที่เป็นลูกโตนะครับลูกกลมแล้วก็ผิวค่อนข้างที่จะสีเขียวไม่ได้เรียบแต่นี้จะเป็น ผิวมัน นะลองดูสิขนาดลูกเล็กๆเนี่ยยังสังเกตก็มันแล้ว
ก็มันใช่ๆก็ผิวสวย
นะอันนี้ก็คือดูความต่างนะครับสังเกตได้ตั้งแต่ใบ ดูสายพันธุ์นะครับแล้วก็ดูในส่วนของ ลักษณะผลมันจะมีทรงกลมบ้างนะครับปีเตอร์สันก็กลมบูธก็กลมบูธเจ็ดนะครับก็กลมเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าอันนึงผิวมันอีกอันนึงไม่มันแบบด้านๆนะอันนึงมันแบบว่าออกเหลืองๆมันๆ
อืม
นะผิวข้างนอกนะตรงเปลือกนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นบูธเจ็ดนะจะเป็นสีเข้มจัดเลยเหมือนใบแล้วก็ผิวด้านๆนะนี่ก็คือเป็นการ ให้ดูในเบื้องต้น เวลาเราไปซื้อที่ร้านใช่ไหมฮะที่เขาขายจะได้รู้ว่าโอ้นี่คือบูธเจ็ดนา
พันธุ์อะไรพันธุ์อะไรอืม
พันธุ์อะไรรสชาติเป็นยังไง คนขายเขาบางทีเขาก็อยากขายเนาะเขาก็จะพูดไปเลยนะครับ นี่ก็คือเบื้องต้นในการที่จะ
ค่ะ
ให้รู้จักสายพันธุ์ แล้วก็ลักษณะ ช่อใช่ไหมครับ ที่เป็นการออกลูกแล้วเห็นไหมฮะดูสวยไหม
สวยค่ะ
สวยนะ เดี๋ยวค่อยรอรับประทานนะคะน้องเอมมี่